สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนพบกับ VJ Fuji Harayamato นะคะในช่วง Happy Freestyle ไปกับ VJ Fuji วันนี้เราก็จะนำเสนอการ เพาะพันธุ์บอนกระดาษด่างนะคะซึ่งตอนนี้บอนกระดาษด่างของพี่ฟูจิต้นใหญ่มากอันนี้คือต้นแม่ของเขานะคะเป็นบอนกระดาษด่างนะคะส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นลูกๆของเขานะ เราจะต้องแยก ลูกๆของเขาออกมาจากต้นแม่นะคะเนื่องจากว่าเขาโตมากแล้วนะคะเพื่อที่เขาจะได้มีชีวิตเป็นของตัวเอง <laughs> นะคะเพื่อนๆพร้อมหรือยังพี่อากิพร้อมหรือยังครับ โอเคงั้นเราก็ไปลุยกันเลยนะคะ นี่นะเราจะก่อนอื่นเราจะต้องเตรียมดินก่อน แล้วก็ต้องเตรียมแยกน้องๆออกมานะคะตัวนี้เป็นไฟสำหรับไล่แมลง ไล่งูไล่สิ่งมีพิษนะคะ นี่เราก็แยกออกมาโดยการใช้ พลั่วนะคะ นี่ได้มา3ต้นแล้วนะคะเพื่อนๆนี่อันนี้3ต้นนะ
เย่
เย่ เราก็มาใส่นี่ นี่เลยอันนี้ต้นที่1นะคะซึ่งเป็นไม้กระดาษไม้บอนกระดาษด่างเป็นไม้ทำเงินนะ สามารถทำเงินให้กับพวกเราได้เยอะเลยนะคะ เนี่ยต้นขนาดนี้ปกติเราขายกัน ต้นละ500นะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ1ต้น ได้มาแล้ว1ต้นนะคะพอเราแยกออกมาด่างฮาล์ฟเลยนะต้นนี้นะ เพื่อนๆก็เอาน้ำรดนะคะ น้ำรดดูแลเขาด้วย การให้เปลือกไข่แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพที่เราหมักเองนะคะ นี่1ต้นนะคะได้แล้ว500 บาทนะคะดูซิว่าเราจะได้กี่ต้นเพื่อนๆมาดูกันเลย นี่ต้นที่2นะคะ ต้นที่2นะ พี่อากี
เย่เย่
เอาไปให้เพื่อนดูหน่อยต้นที่2
Daddy.
ข้างล่างกำลังเกิดเห็นไหมใบด่างข้างล่างเห็นไหม ให้เพื่อนดูหน่อยนี่ต้นที่2เย้เร็วเดี๋ยวไม่ทัน นี่ต้นที่2เดี๋ยวเรามาลื้อกันต่อเลยนะคะ
เย่
มาขยายพันธุ์การ ดูนะเดี๋ยวฟูจิจะให้เพื่อน